สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีสาระดีๆที่จะนำเสนอท่านผู้ชมนะคะ หลายๆท่านคงจะให้ความสนใจกันแน่ๆเลย เพราะเวลาเรามาตัดต่อวิดีโอนี้จะเจอปัญหาของการอยากจะทำตัววิ่งให้ตัววิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาในจอจากทาง มุมด้านนี้ให้เขามาทางด้านซ้ายจะทำยังไงดีนะก็ไปหาหนังสือมานะคะแล้วนอกจากนั้นอยากจะทำพื้นตรงตัวหนังสือที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยให้เป็นขอบสีจะได้ชัดๆเด่นๆ จะทำยังไงดีนะ วันนี้แพมมีคำตอบค่ะ ท่านผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ เวอร์ชั่นที่แพมใช้ Vegas คือ VEGAS Pro 18.0 นะคะ เราก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็นำไฟล์ของเรามาลงเลยนะคะ แพมทำไฟล์ไว้แล้วคือแพมนี้กำลังจะตัดต่อวิดีโอนี้อยู่ เลยนึกว่าเอาอันนี้มาสอนท่านผู้ชมดีกว่า ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้มีตัวหนังสือคำว่า DKI สีแดงๆ แล้วก็มีตัวหนังสือกำลังกล้ามเนื้อขาตัวสีขาวๆอยู่บน ขอบ พื้นหลังที่เป็นสีฟ้านะคะ ซึ่งที่มาที่ไปเขามาได้ยังไงท่านผู้ชม ก็คือมาจากตรงนี้แหละค่ะ เอาออกไปก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ มาหัดเรียนรู้ด้วยกันเนาะ ถ้าเราอยากจะใส่อักษรเราจะต้องทำแบบไหนนะคะ อักษรของเราถึงจะวิ่งได้ นะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการพื้นหลังเราจะทำยังไง เอาพื้นหลังตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ นี่คือการแสดงให้ดู delete track ออกไปเลยค่ะ yes นะคะ delete track สีก็จะกลายเป็นหน้า preview วิดีโอของเรา delete track ที่เป็นตัวอักษร DKI ออกไปเลยค่ะ ลบไปเลยนะคะ delete ไปเลย delete track โอเค yes นะคะ เราก็จะเหลือเฉพาะตัวหนังสือที่เยอะๆตรงนี้อยู่นะคะ ในตัวหนังสือเยอะๆเขาเป็นสีขาว เราต้องการให้เขาสีเข้ม เราก็มาตรงที่แก้ไขสีของอักษรนะคะ แก้เข้าไปใน Text Color ค่ะ เอาสักสีชมพูนะคะ สีชมพูเนาะ เผื่อจะตัดกับขอบที่เราจะนำมาค่ะ คลิกโอเคนะคะ ตัวหนังสือในจอ Preview ก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนตัวที่เรากำลังจะมาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือ วิธีทำ ว่าตัวหนังสือมาได้อย่างไรนะคะ ท่านผู้ชม เลือกตัวไทยสารบัญ PSK นะคะ ใน Family ของฟอนต์นี้นะคะ ฟอนต์นี้จะทำให้เราใส่ตัวอักษรที่เป็นสระอำไม้หันอากาศอะไรพวกนี้โดยไม่ตกนะคะ ความหนาความสูงแพมเลือกใช้ 24 นะคะ font size นะ เลือก 24 จะได้ตัวหนังสืออย่างที่เห็นนี้นะคะ แล้วก็สีเลือกเอาเองเลยตรงที่ Text Color ใต้ด้านใต้ตัวหนังสือลงมานะคะ ส่วน Animation เราก็เลือกคำว่ามีมากมายเลยค่ะ เยอะแยะเลยแต่คำว่าที่จะให้ หมุนเข้ามา ขยับเข้ามาจากทางด้านมุมขวาของจอมาทางด้านซ้ายเราเลือกคำว่า scroll left นะคะนี่คือเลือกไว้แล้วนะคะส่วน scale อันนี้ก็ปรับขนาดนะคะส่วนตัว outline เราต้องการให้มีไหมถ้าต้องการให้มีตัดสีชมพูด้วยสีขาว color width นะคะยังไม่ได้ขยับเราขยับสีดูสิคะเราจะเห็นอะไรในจอจะเห็นคำว่ากำลังกล้ามเนื้อชัดขึ้นดีไหมคะดีถ้างั้นเราก็พอแค่นี้นะคะตัดสีอะไรก็ได้เลือกไปตามใจจากนั้นปิดเลยค่ะ นะคะอ้อลืมบอกท่านผู้ชมไปเดี๋ยวนะคะกลับมาที่เดิมถ้าเราต้องการให้ตัวอักษรของเราอยู่ณที่ใดก็ตามนะคะจะมีเส้นขอบแบบนี้ในพรีวิวเราก็เลือกขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะให้อยู่ข้างบนเราก็เลือกขึ้นมาให้อยู่ข้างล่างเราก็เลือกขึ้นมาแบบนี้นะคะให้ลงมาอยู่ต่ำให้ไปอยู่ตรงไหนเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดนะคะปิดไปจากนั้นเราได้ตัวหนังสือแล้วเราต้องการให้เขาวิ่งเราลองเล่นดูนะคะปิดแล้วเราก็มาเล่นดูค่ะว่าเขาจะวิ่งให้เราไหม วิ่งไหม วิ่งมาแล้วนะคะท่านผู้ชมในความเร็วที่เรากำหนดได้นะคะว่าความเร็วเท่านี้เราโอเคไหมนะคะถ้ามาประมาณนี้เราโอเคแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเร็วกว่านี้ จะดูที่ตรงไหนได้คะนี่ค่ะท่านผู้ชมดูใน Video Media Generators นะคะตรงคำว่า duration ค่ะ duration อันนี้แพมดูตามนี้นะคะ ปรับมาประมาณนี้จะได้วิ่งอยู่เมื่อกี้นี้ถ้าลองปรับน้อยกว่านี้ท่านผู้ชมเอาสัก5อ่ะเอาเลข5หน้าออกนะคะเอาสัก5ดูนะคะว่าเขาจะวิ่งแบบไหนนะคะ ใส่เลข0ให้เขาหน่อย ไป ปิดไปนะคะแล้วเรามาดูค่ะลองมา enter ดูเขาวิ่งเร็วจีเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นวิธีแก้ให้เขาช้าก็คือทำอย่างที่แพมบอกค่ะไปปรับประมาณตรง duration ของตัวอักษรให้มาประมาณสัก55นะคะแล้วก็ปิดค่ะแล้วมาดูนะคะเขาก็จะค่อยๆเลื่อนเข้ามาแบบนี้นะคะเขาจะค่อยๆเลื่อนเข้ามาให้เราได้เห็น มาแล้วตามนี้กำลังอ่านได้เนาะจากนั้นเราก็ ไปเพื่อที่จะใส่แถบของสีข้างล่างนะคะไปเลยค่ะ insert video track นะคะinsert video track แล้วก็ต้องการใส่แถบก็คลิกตรง timeline นี้เลยค่ะตรงลูกศรนี้นะคะ จากนั้นให้มาที่ข้างล่างค่ะ insert generated media นะคะเข้ามาตรงนี้เลยปั๊บแล้วก็ไปที่ตัวหนังสือสีฟ้าที่เขียนว่า FX ทั้งหลายให้เลือกคำว่า Vegas Solid Color นะคะคลิกเข้าไปหนึ่งทีจะยังไม่เห็นอะไรให้คลิก double click เราจะเห็นสีค่ะเขาจะ standby สีขาวไว้ให้เรา เราไม่ต้องการสีขาวเนาะเพราะตัวหนังสือเราสีชมพู เอาเป็นว่าเราต้องการสักสีอะไรท่านผู้ชมเลือกได้เลยค่ะ เอาสีเหลืองไหมเลือกได้เขาก็จะเห็นในจอให้เราว่าโอเค เหลืองกับชมพูพอดีไหมเอาสีเขียวไหมเขียวกับชมพูพอดีไหม ถ้าไม่พอดีเอาเป็นสีน้ำเงินไหม สมมุติเราเลือกสีน้ำเงินนะท่านผู้ชมนะเราเลือกสีน้ำเงินแล้วเราก็ปิดไปเลยค่ะเราได้สีแล้วเราจะเห็น ว่าสีเขาปิดพรีวิววิดีโอของเราไปหมดเลยค่ะเห็นเฉพาะตัวหนังสือเท่านั้นเองนะคะเมื่อเห็นเฉพาะอย่างนี้วิธีแก้ท่านผู้ชม ให้มาที่ คลิกลูกศรตรงไทม์ไลน์ของตัวหนังสือเรานี่เลยค่ะให้เขาเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะเป็นลูกศรชี้ขวาซ้ายแล้วก็มีจุดประอยู่ตรงกลางนะคะเพื่อที่เราจะขยายตัวเนี้ยค่ะขยาย อักษรที่เราพิมพ์ไว้นะคะให้เขามีขนาดความยาวเท่ากับเนื้อเรื่องของเราค่ะเราอยากจะทำแบบนี้ เราอยากจะให้เขาเห็นทั้งเรื่องเลยท่านผู้ชมกำลังดูอยู่ตัวหนังสือก็วิ่งซ้ำไปวนมาอยู่นี้นะคะ แต่ปัญหาคือเขายังเต็มจอของเราอยู่วิธีแก้ท่านผู้ชมมาที่เครื่องหมาย Event Pan Crop นะคะคลิกเข้าไปหนึ่งทีเราก็จะเห็นตัวหนังสือตัว F จุดๆประๆอยู่ในหน้าจอ ด้านที่เกิดขึ้นมาใหม่ของวิดีโอ Event FX ของเราเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม ทำง่ายก็คือเลื่อนตัว F ให้เล็กที่สุดนะคะเล็กเท่าที่เราต้องการเนาะเอาประมาณสักสูงแค่นี้นะคะเราก็เลื่อนให้เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนจะเป็นยังไงถ้าเลื่อนข้างบน เลยขอบสีน้ำเงินขึ้นไปเราจะไม่เห็นเขาแล้วเราก็ให้เห็นเขาหน่อยนะคะถ้าให้เห็นมากเราก็วางลงมามากถ้าให้เห็นนิดหน่อยเราก็วางประมาณให้เขาพอดีกับตัวอักษรสมมุติเราอยู่ตรงนี้ได้ตัวนี้แล้วเราอยากให้เขาไปอยู่ข้างบนแทนเราก็ทำในทำนองเดียวกันค่ะท่านผู้ชมนะคะอยากจะให้เขาไปอยู่ข้างขวาแทนข้างซ้ายนะคะขนาดเท่าไหร่อยากให้ไปด้านซ้ายขนาดเท่าไหร่เลือกไปตามชอบเลยค่ะอันนี้เราจะเอาเขาไปไว้ในด้านล่างนะคะท่านผู้ชมเลือกเข้าไปค่ะปั๊บเข้าให้แล้วนะคะ เราก็ปิดเลยค่ะปิดเลยเนี่ยใช้ได้แล้วจากนั้นเราก็ enter เพื่อวิ่งตัวหนังสือของเราเลย ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดของสาระในการทำตัวหนังสืออักษรวิ่ง ใส่สีอักษรวิ่ง ทำแถบสี ใต้อักษรวิ่ง เพื่อให้มีความเด่นชัด ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะติดตามแพมที่ช่องแพม pamanhappy นะคะกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อให้ได้กระจายความรู้ที่มีประโยชน์นี้ไปให้เพื่อนๆหรือผู้คนที่เรารู้จักได้มากขึ้นนะคะ Thanks for watching. If you like my video, please subscribe and like.
and share. Thanks for watching. สวัสดีค่ะ อาริกาโต
สวัสดีค่ะ
โกไซ
วันนี้
มัส